เดี๋ยวลงจะเปลี่ยนนะครับ ครับ เวลาสักครู่นะครับอย่าหาว่าล่าช้า มานี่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  ขอบคุณครับขอบคุณเจ้าของรางวัลโอ้โห
ขอบคุณครับ
ยิ้มยิ้มยี่สิบด้วยขอบคุณครับขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับ เออดีมากเลยเชื่อจริงๆ เชื่อมากเลยคำเดียว อาร์ ดี บี เอ็ม ครับโอ้ ขอบคุณครับก็ จะจะปวดหัวสักนิดนะครับขออภัยด้วยนะครับปวดหัวนิดนึงครับขอ รอก่อนรอก่อน
ขอบคุณครับ
เออ ไม่ไอ้ขุนสงคราม มันฆ่าน้องสาวเราตาย จะจริงไม่จริงก็ไม่รู้แต่ถ้าเป็นเรื่องจริงก็ถือว่าอนงมันเลือกแล้วถือเป็นเวรกรรมของมันก็แล้วกันมาลูกมา มานี่มานี่ เรื่องสิ่งที่ไม่ดีอย่าไปคิดถึง เออมา มาคิดถึงเรื่องลูกๆหลานๆจะดีกว่านี่เห็นลูกๆแบบนี้หลานๆก็ชื่นใจอ่ะถือถือเออแต่ใหญ่ครับ
ครับคุณพ่อ
พ่อมีลูกเนี่ยพ่อปลื้มใจแล้วก็ภูมิใจเดี๋ยวเดือนหน้าพ่อจะส่งแต่ใหญ่ ไปเรียนหนังสือในเมืองหลวงแล้ว
ครับคุณพ่อใหญ่จะตั้งใจเรียนและไม่ทำให้คุณพ่อผิดหวังเลยครับ
เออต้องอย่างนั้น เล็กครับ
ครับป้า
น้อยครับ
ครับป้า
เออมันต้องอย่างนั้น <laughs> เล็กครับเดี๋ยวเดือนหน้าป้าจะส่งเล็กพี่ใหญ่และก็ตาน้อย ไปเรียนหนังสือเลยนะลูก
ครับป้าเล็กจะไม่ทำให้ป้าผิดหวังเลย
รู้ไหมครับ
รู้ครับ
เออครับป้าก่อน ครับป้า
ครับป้า
เอออ้าวเฮ้ยไอ้สั้นไอ้ยาวเดี๋ยวเองสองคนต้องตามลูกข้าไปด้วยรู้ไหม
โอ้ครับ
เออต้องอย่างนั้นเออเตรียมตัวนะลูกนะนี่เดี๋ยวป้าเนี่ยนะจะส่งลูกๆเนี่ยไปเรียนหนังสือเตรียมตัวให้พร้อมรู้ไหมลูก
พระยาศรีสงคราม จำไว้นะลูก
เออชื่นใจชื่นใจ
นั่งรอพี่ชายก่อน
นะ เดี๋ยวเตรียมเนื้อเตรียมตัวต้องเป็นทหารรับใช้ชาติมันเรียนให้จบแล้วก็รีบกลับมาเป็นทหาร
ท่านพี่ศรีแสงนรงค์ กับผมศรีสงคราม กราบขอขึ้นมาท่านพี่ขอรับ
ไอ้สีสงคราม นี่มึงเข้ามาได้ยังไงเนี่ย ไอ้สีสงคราม กูได้ข่าวว่ามึงเป็นกบฏแผ่นดินไปแล้วมึงละทิ้งกองค่าย และที่สำคัญเลย มึงช่วยตอบหน่อยเถอะวะ ไหนๆก็เจอตัวมึงแล้ว เขาว่ามึงฆ่าน้องกูอนงตาย เป็นความจริงหรือเปล่า จริงไหม
เป็นเรื่องจริงขอรับ
ไอ้ชาติชั่ว
ท่านพี่ฟังก่อน
ไอ้
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
จิตใจทำด้วยอะไร มึงพามันหนีไปไม่พอ มึงยังไปฆ่ามันตายอีก มันทำอะไรให้มึงวะกูอยากจะรู้จัง แต่เอาเถอะ กูตัดหางน้องกูปล่อยวัดไปแล้ว กูถือเสียว่าเป็นเวรกรรม ของอ่อนนงกันแล้วกันที่มันเลือกผัวชั่วๆอย่างมึง เอาละ กูไม่มีธุระ แล้วก็มันจะคุยอะไรกับมึงแล้ว มึงจำเอาไว้นะ มึงเป็นกบฏแผ่นดินอย่ามาเหยียบบ้านกูอีกมาทางไหนกลับไปทางนั้นใส่หัวไป
ไม่ขอรับ จริงๆกระผมมีเหตุผลมากมายหลายอย่าง แต่กระผมยังอธิบายให้ท่านพี่ฟังตอนนี้ไม่ได้ กระผมถูกใส่ร้ายถูกจัดฉาก กระผมต้อง หาความจริงมาพิสูจน์ให้ได้ แต่ถ้ากระผมเพียงตัวคนเดียว กระผมยังพอเอาตัวรอดได้ แต่ตอนนี้กระผม มีแพรวพันธุ์ ลูกสาวที่เกิดมาจากอรอนงติดตามมาด้วย กระผมจึงอยากจะมาฝากหลานสาว ไว้อยู่บ้านท่านพี่สักช่วงระยะหนึ่ง หากกระผมหาหลักฐานมาพิสูจน์ความจริงได้ แล้วกระผม จะมารับลูกสาวกลับคืนขอรับท่านพี่
อะไรนะ มึงจะเอาภาระมาให้กู ไอ้ศรีสงคราม เวลามีความสุขมึงสุขแค่สองคนไม่นึกถึงกูแม้แต่นิดแต่พอมีลูกแล้วมึงเดือดร้อน จะเอาลูกมาทิ้งไว้กับกูให้กูดูแลอย่างนั้นเหรอ มึงเห็นแก่ตัวไปหรือเปล่าวะ มึงเป็นกบฏแผ่นดินเอาลูกมาให้กูเลี้ยงถ้าใครรู้กูไม่ชิบหายได้ไงมึงจำเอาไว้นะ สำหรับลูกมึง กูไม่รับ
แต่อีฉัน รักค่ะคุณพี่
มาแล้วครับ คุณหญิงมาริวัน รับบทโดยนางเอกผู้นำทีมงานน้องน้ำเพชรและก็
คุณหญิง
อย่า
พูดอะไรอ่ะ
น้อง
ใจร้ายใจดำกับหลานแท้ๆไม่ลงคอเลยเหรอคะ
ไม่ได้
เฮ้ย